ยอมรับความผิดพลาดอย่างรวดเร็ว วิธีที่ดีที่สุดในการชนะข้อโต้แย้ง คือไม่เล่นเกมนั้นตั้งแต่แรก ทุกคนมีวันที่พลาด และทุกคนก็ไม่ชอบถูกวิจารณ์เหมือนกันหมด แต่ในความเป็นจริงของการทำงานและความสัมพันธ์ สิ่งที่สำคัญกว่าการถูกต้องคือ การรักษาหน้าตาและศักดิ์ศรีของผู้อื่น ผู้นำที่แท้จริงจึงไม่ใช่คนที่ชนะทุกข้อโต้เถียง แต่คือคนที่กล้ายอมรับความผิดพลาดของตัวเองอย่างรวดเร็ว เพราะการยอมรับอย่างจริงใจเพียงไม่กี่คำ สามารถเปลี่ยนบรรยากาศจากความตึงเครียด ให้กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการพูดคุยอย่างสร้างสรรค์ และถ้าจำเป็นต้องวิจารณ์จริง ๆ ให้เริ่มต้นด้วยคำชื่นชมที่จริงใจเสมอ ไม่ใช่เพื่อปลอบใจอีกฝ่าย แต่เพื่อบอกว่าฉันเห็นคุณค่าในตัวคุณก่อนจะชวนกันแก้ไขสิ่งที่ต้องปรับ เพราะสุดท้ายแล้ว การยอมรับ ชวนคุย และสร้างบรรยากาศดีๆ คือทางลัดที่พาเราไปไกลกว่าการเอาชนะใครในวันนั้นเสมอ